คุณผู้ชมค่ะหลายคนร้องเพลงนี้เลยฉันมายินดีให้กับรักที่สด
โอ้ ที่สดใส
ขึ้นโน้ตแรกขึ้นโน้ตแรกทีก็เพี้ยนแล้ว
ไม่แต่ว่ายินดีจริงๆ
ใช่หลายคนแสดงความยินดีไปให้ไบรท์กับเนเน่จริงๆเพราะว่าล่าสุดเขาออกมายอมรับแบบตรงๆแล้วว่า
ค่ะ ค่ะ
ผมกำลังเดทอยู่กับเนเน่พรนับพันจริงๆครับ
เลิศแมน
เมื่อวานนี้ค่ะหนุ่มไบร์ทได้เปิดใจกับพี่ๆนักข่าวเป็นครั้งแรก
ค่ะ
ถึงประเด็นนี้ว่าตอนนี้ตัวเองเนี่ยคบกับน้องเนเน่อยู่คือกำลังเดทกันอยู่
อืม ค่ะ
คบกันมาสักพักนึงแล้วเขาบอกว่าเขาเจอกันในซีรีส์แต่ก่อนละ แล้วก็เริ่มสานสัมพันธ์เมื่อปลายปีที่แล้วงานนี้หนุ่มไบร์ทดูจะคลั่งรักเอามากๆเพราะว่าตลอดที่ให้สัมภาษณ์คือชมฝ่ายหญิงไม่หยุด
ก่อนหน้านี้ อืม อืม
โดยเฉพาะประโยคเด็ดหนุ่มไบร์ทบอกเนเน่เนี่ยเขาเป็นความสบายใจที่ทำให้ผมอยากออกมาทำงานทุกวั
โห
น แล้วเขาเป็นผู้หญิงที่อบอุ่นเป็น safe zone ของผมโอ้โหื
อ
นักข่าวตายไปเลยนะ
ม
ส่วนประเด็นที่มีภาพหลุดทั้งคู่เดินจูงมือกันอยู่ที่ญี่ปุ่นเจ้าตัวบอกว่าไม่ได้ตกใจอะไรนะ
ค่ะ
เพราะทั้งสองคนเขาก็ใช้ชีวิตปกติ
อืม
ถามว่าตอนนี้เรียกแฟนได้หรือยังอ่ะ
ค่ะ
เรียกแฟนได้หรือยังลองไปฟังจากปากของหนุ่มไบรท์กันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
จริงๆเราคบกันมาสักพักหนึ่งแล้วครับ แล้วก็จริงๆเราใช้ชีวิตปกติโดยตลอดเลยครับอย่างที่เห็นก็คือ ผมอยู่แถวบ้านผมกินข้าวกันผมทำอะไรทุกอย่างแต่ว่าเราหาจังหวะ ดีๆที่จะบอกทุกคนอยู่แล้วก็พอมันมีภาพที่เห็นเกิดขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่าโอเค ผมก็อยากให้ทุกคนได้รู้เรื่องความสัมพันธ์ของเราและอยากให้เกียรติกับทุกๆคนแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ ความสัมพันธ์ของเราอย่างชัดเจนว่าผมกับนี่ตอนนี้เราคบกันอยู่ผมไม่เคย ไม่มีความสุขสักวันเลยครับที่อยู่ด้วยกันครับแล้วก็ แม้แต่ข้อเสียที่เขาบอกว่าเป็นข้อเสียที่คนอื่นไม่ชอบสำหรับผมมันคือความน่ารักเขาเป็นความสบายใจเขาทำให้ผมตื่นออกมาทำงานได้อย่างมีความสุขและทำให้ผมกลับบ้านและหายเหนื่อยทุกวันนะครับผมว่านั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนที่รักกัน
เราขอเขาเป็นแฟนหรือยัง
อะไรนะครับ
เราขอเขาเป็นแฟนหรือยัง
ขอแล้วครับขอแล้วครับ
ขอแล้วจะใช้คำว่าแฟนได้แล้ว
ได้ครับ
อืมค่ะ
นะ
ชัดเจนนะคะคุณผู้ชมค่ะจากหนุ่มหล่อในงานเดียวกันนี้เราได้เจอสาวสวยน้องยาย่านี่
ค่ะอืม
ดิฉันต้องขอเรียกเศรษฐินียาย่านะคะเพราะล่าสุดน้องย่าควักเงินซื้อที่ดินใจกลางกรุงเทพมหานครร่วมกับว่าที่สามีในอนาคตอย่างพี่แบร์แล้วค่ะ
โอ
คืออย่างนี้คุณผู้ชมที่ดินที่ว่าเนี่ยมันอยู่แถวแถวทองหล่อ
้
ค่ะ
คือทั้งคู่เนี่ยพากันหาที่ดินมาหลายปีจนในที่สุดก็มาเจอที่ตรงนี้แล้วก็ final เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆนักข่าวก็ถามนะว่ามูลค่าที่ดินเนี่ยมันกี่บาท
อืม
น้องเขาก็ตอบแบบเขินๆว่าก็เป็นราคาที่เราสองคนจับต้องได้อะค่ะ
อืม
จับต้องได้ของสองคนกับของพวกเรามันไม่เหมือนกันนะแม่
น่าจะเป็นแบบ
เออจริง
เพราะเขาเป็นระดับซุปตาณเดชน์ยาย่ามันต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
นั้น ค่ะ
ส่วนบ้านหลังนี้เนี่ยจะใช้เป็นเรือนหอเลยหรือเปล่าคือทั้งคู่ก็บอกนะคะว่ามี plan ที่จะสร้างบ้านอยู่
อืม
ดีใจที่ mission complete เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อืม
อีกหนึ่งประเด็นคุณผู้ชมที่กำลังเป็นไวรัลเลยก็คือชาวเน็ตเนี่ยเขาแห่แชร์ทั่วโซเชียลเลย
ค่ะ
หลังจากที่เจอพี่แบร์
ณเดชน์ณเดชน์ทุกที่
หอบตะกร้าผ้าขึ้นรถไฟฟ้าเดี๋ยวมันจะมีไวรัลล่าสุดนี่ค่ะ
เออ ค่ะ
หอบตะกร้าผ้าขึ้นรถไฟฟ้าเธอ
คือพ่อคุณเอ้ยลำพังแค่ความหล่อค ก็มองแล้ว
ใช่
อุ้มตะกร้าขึ้นไปแบบนี้เลย
นั่นน่ะสิงานนี้
แล้วถือยืนยิ้มแป้นเลยเอ้ยลูก
ไป จะไปซักผ้าที่ไหนเนาะพอคุณ
หรือว่าจะไปซักผ้าให้ใครหรือเปล่า
เออ นั่นน่ะสิ
เราไปถามยาย่ากันดีกว่าค่ะ
เขาบอกว่าเจอณเดชน์ได้ทุกที่ที่เป็นไวรัลล่าสุดมันเห็น
อ๋อ What?
ยังไม่เห็นเหรอ
เฮ้ยนั่นตะกร้าหนู
เฮ้ยนั่นตะกร้าหนู
หนูรู้แล้วณเดชน์เอาไปซักที่ร้านซักแห้งของเขา ที่อยู่พารากอน หนูว่าณเดชน์เข้าบ้านแล้วก็คงแบบปึ๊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 บแล้วไปเลย
แล้วเราไม่รู้เหรอว่าเขาเอาไป
ไม่รู้แต่นั่นน่ะตะกร้าหนู
อ้าว
โอ้ยน่ารัก
เป็นแบบนี้นั่นเองเออ
เจ้าของตะกร้าตัวจริงจ้ะ
จ้า
โอ้ น่ารักดีคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ